โอ้ย ซอมบี้บะบี้บะบี้ซอมบี้นั่นทำไมลาวามันยังไหลอยู่อะบะบี้ ไอ้เป็นไงยังไหลอยู่แต่ผมว่าซอมบี้มันไอพวกซอมบี้ไอพวก skeleton อะมันไม่ได้มีพิษมีภัยแน่นอนเชื่อผมผมดูแล้วมันเป็นตัวปกติที่สุดแล้วมันปรับ hard ให้อยู่แล้วนี่หวะ เรากูไปปรับมันนะอุ้ย ไงดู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 อุ้ย มา ดูครับทุกตัวปกติ โอ้โหกูเห็นอะไรอ่ะ โอ้เฮ้ย creeper ปกติฮะ creeper ปกติ เชื่อเชื่อเชื่อน้องกินซี่น้องกินซี่ปกติอยู่แล้วเออไอ้เหี้ย ซอมบี้มาผมว่าซอมบี้ปกติสุดแล้วเฮ้ยกูได้เข้ามาตัวแล้ว เฮ้ย ไอ้ เอาไปเออตะเกียโอ้ย โอ้ยมึงมามึงมาดิมึงมาเลยมึงมามึงตายมึงตาย กูอยากรู้อะ skill คืออะไรอะแต่เห็นไม่ชัดอะ อะไรวะโอ้ เฮ้ย ตืดตืดเออ กูเลิกละ